พอเริ่มไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผม หยุดหายใจเรื่องนี้หลักเรื่องหลักเลยหยุดหายใจ ตอนนอน
อืม
นอนอยู่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนเรา จมน้ำเหมือนเรา เฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ยตลอดเวลานะพี่
เออ
แล้วคิดดูว่าเป็นอย่างนั้นทุกคืนตื่นมาเพลียแบบนอนเหมือนนอนไม่พอ
มันเป็นช่วงที่เหมือนเราดูอวบๆขึ้นหน่อยเปล่าคะ
อุ้ยอวบน้ำหนักดมขึ้นไปถึง90พี่นมขึ้นมาประมาณน้ำหนักเดิมดม70นะครับขึ้นมา 20กิโล
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็ลงไปกลายเป็น68 69 กลายเป็นลงไปผอมกว่าเดิมอีกนะครับก็
อืม ใช่
นั่นแหละครับพอเริ่มมาดูแลตัวเองเราก็รู้ว่าอุ้ยโดมไม่ได้แล้วนะตอนนี้พอไปทำเทสหยุดหายใจจริงๆแล้วหยุดหายใจในขั้นแบบเป็นเยอะด้วยหมอบอกคุณหยุด
อืม
เป็นร้อยครั้งเลยในคืนหนึ่งจนระดับไอออกซิเจนในเลือดอะต่ำเลยแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเป็นโรคความดันแล้วหัวใจก็จะตามมาเพราะว่าหัวใจมันก็จะสั่งให้ปั๊มเลือดเข้าไปเพราะว่า
อืม เออ
ไอ้สมองส่วนกลางมันจับเจอว่าอุ้ยทำไมออกซิเจนมันตกอย่างเงี้ยก็ต้องสั่งไอ้นี่ก็บล็อกไว้อยู่ไม่หายใจไอ้นี่ก็ปั๊มไปมันเลยเหมือนตื่นมาแล้วเหนื่อยมันเหมือนคนไม่ได้นอนเลยพี่
ตกเออ อันนั้นมันเกิดจากอะไรอะ
เนี่ยครับภาวะน้ำหนักเกินจนใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
ทานไม่ดีน้ำตาลผมก็114แล้วอะ
เออ
น้ำตาลจริงๆมันก็ควรจะอยู่ในระดับแบบ ไม่ควรเกิน90อันนี้114แล้วก็ความดันตัวบน150พี่
อืม
งงเลยอะแบบเฮ้ย
จากคนที่สุขภาพดีมากๆเออเออ
ก็ จากวัยรุ่นที่มันไม่ป่วยอะอยู่ดีก็มาเลยแล้วตอนนั้นเพิ่งแบบ30 34อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วไงก็เลยลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองลดน้ำหนักก่อนวิ่ง
มาเราก็เลย วิ่ง
เสร็จเวทพอคราวนี้ทุกอย่างลงมาตรวจใหม่ค่าต่างๆโอ้สุดยอดเลยครับดีเลย
อืม อืมมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันปล่อยไม่ได้เนาะเรื่องของสุขภาพ
ปล่อยไม่ได้จริงๆพี่ผมว่าตอนนั้นถ้าผมไม่ไหวตัวนะไม่แน่มันอาจจะนำพาให้เราเป็นโรคอะไรที่ไม่ดีในช่วงวัย50ได้เลยแหละ
อืม อืมก็เลยจะเห็นช่วงนั้นก็จะมีทำเรื่องสุขภาพเยอะมาก
ใช่พี่ก็จะทำเรื่องสุขภาพแล้วคนก็ถามเยอะว่าพี่ลงยังไงเนี่ย
ๆอา
ตั้ง24โลภายใน3เดือนนะพี่แล้วก็พวกไขมันอะไรพอมันวัดออกมาเนี่ยโอ้มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบลีนไปเลยฮะ
อืมร่างทองแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ร่างที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่
ที่สุดในชีวิตครับที่เคยมีมา
เออ อืมมันก็เลย happy กับงี้ก็มีเทคนิคอะไรบอกแฟนๆไหมคะสุดท้ายแล้ว
ครับ ก็จริงๆผมว่าสุขภาพคือทรัพย์สินนะครับที่มีค่าที่สุดของชีวิตเรานะครับเรายังเสียเงินกับทรัพย์สินอื่นๆได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบมากมายกระเป๋าเสื้อผ้าใช่ไหมรถยนต์อะไรเงี้ย ทำไมไม่ invest ลงทุนกับสุขภาพของคุณบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเราแก่ห้ามไม่ได้ เราเบรกอายุตัวเองย้อนเวลาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราแก่แบบมีคุณภาพไม่เป็นภาระใครได้ครับ